สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ติดตาม วันนี้ผมจะพามาดู ดับหลักร้อย ดับหลักสิบ ดับหลักหน่วยนะครับ นะฮะวันนี้ผมมีหนังสือมาดูด้วยนะฮะมีหนังสือมายืนยันให้ดูด้วย นะครับว่าตัวเลขเหล่านี้ผมนำมาจากไหน นะครับ นี่ครับ อย่างงวดนี้นะฮะดับไปที่107 10 0 7หน่วยตัวเลขออกมาที่662นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ707 707ผ่านนะครับ ครับ งวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ100ดับ2 10ดับ3หน่วยดับ3นะครับหน่วยดับ3นี่ครับ3ขอโทษทีครับ2 3 3นี่นะฮะ110หน่วย นี่ฮะ110หน่วยงวดนี้ผ่านครับ ครับงวดต่อไปเลยนะครับ งวดต่อไปเลย นี่ครับ0 2 3 0 2 3ตัวเลขออกมาที่9 6 2ครับงวดนี้ผ่านครับ งวดต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ9 0 8ดับไปที่908ตัวเลขออกมาที่044นะครับ แล้วก็งวดที่จะถึงนี้นะครับงวดที่จะถึงนี้ งวดที่จะถึงนี้นะครับ นี่ครับมาแล้วฮะนี่ฮะ ดับไปที่103ดับไปที่12ดับไปที่หน่วย5นะครับ เท่ากับ3 2 5 3 2 5ดูที่นี่นะครับว่า จะดับอยู่ ตามที่หนังสือให้ไว้หรือเปล่านะครับแต่เขาก็ ดับอยู่มาตลอดนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับ ตัวเลขไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับ ตอนนี้อาจจะดับอยู่ตอนต่อไปอาจจะดับไม่อยู่ก็ได้นะครับแต่ขอให้ดับอยู่นะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่อุตส่าห์ทนฟังสวัสดีครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนๆจงโชคดีนะครับสวัสดีครับ